พูดกันมานานนะครับดราม่ากันมาหลายรอบแล้วสำหรับการปรับขึ้นค่าไฟฟ้า ซึ่งเรามาดูกันครับว่าเหตุผลของการปรับครั้งนี้มีอะไรบ้าง แล้วประชาชนอย่างเราต้องแบกรับการจ่ายค่าไฟเพิ่มหน่วยละกี่บาทกันแน่ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีแฟนข่าว พี พี ที วี ออนไลน์ครับวันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับการปรับขึ้นค่าไฟฟ้านะครับอย่างนายกรัฐมนตรีได้บอกแล้วนะครับว่ามีการปรับขึ้นจริงตามวาระวงรอบ สี่ เดือน ซึ่งไม่ถึงหน่วยละหนึ่งบาทนะครับอันนี้ดูเหมือนว่าจะพูดถูกครับคุณผู้ชม เพราะว่าทางสำนักงานกกพนะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานออกมาอธิบายชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นค่า เอฟ ที ค่า เอฟ ที นี้ก็คือการลอยค่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นราคาเชื้อเพลิงก็ดีหรืออัตราเงินเฟ้อเป็นต้นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีก หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วยด้วยกันครับรวมเป็นค่า เอฟ ที ที่ปรับขึ้นเท่ากับ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วยอันนี้ไม่ถึงบาทนะครับก็ส่งผลดันค่าไฟฟ้าในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้นะครับอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยครับคุณผู้ชมสำหรับสาเหตุที่ส่งผลให้ค่าไฟต้องปรับขึ้นนะครับมี สี่ เหตุผลหลักด้วยกันครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยครับเหตุผลแรกเขาบอกว่าปริมาณก๊าซธรรมชาติในประเทศลดลงบวกกับผลพวงช่วงสงครามรัสเซียยูเครนทำให้เรานั้นนะครับต้องนำเข้านะครับก๊าซที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเป็นสัญญาแบบจรนั่นเองครับเหตุผลที่สองครับการผลิตก๊าซธรรมชาติจากเมียนมามีแนวโน้มที่ไม่สามารถผลิตได้ตามความต้องการแบบเดิมนะครับซึ่งอาจทำให้เพิ่มการนำเข้าก๊าซที่มีปริมาณมากเกินกว่าประมาณการเอาไว้นะครับข้อที่สามครับจากสถานการณ์ผู้ผลิตก๊าซมีการชะลอการลงทุนเนื่องจากช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นมีการใช้พลังงานน้อยนะครับพอหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวเริ่มตั้งตัวได้ก็ทำให้มีความต้องการใช้พลังงานมากกว่ากำลังการผลิตนั่นเองครับกระทบกับสัญญาซื้อขายนะครับเหตุผลที่สี่ครับจากภาวะสงครามรัสเซียยูเครนทำให้รัสเซียนั้นต้องลดหรือตัดการจ่ายก๊าซธรรมชาติที่ส่งไปทางยุโรปทางท่อเนี่ยนะครับก็ทำให้มีความต้องการอย่างมากจนส่งผลกระทบทางอ้อมต่อเอเชียนั่นเองครับจากเหตุผลสี่ข้อที่พูดมานี้แล้วนะครับก็ส่งผลกระทบต่อการคำนวณค่า เอฟ ที ในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้นะครับมาจากค่าเชื้อเพลิงที่เพิ่มทะยานสูงต่อเนื่องตั้งแต่กันยายนปีหกสี่ที่ผ่านมาแล้วส่งผลให้ต้นทุนจริงและราคาประมาณการล่วงหน้าในการคิดค่า เอฟ ที ในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้เพิ่มสูงเป็น สองร้อยสามสิบหกจุดเก้าเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยครับทั้งนี้ยังไม่นับรวมภาระส่วนต่างค่าซื้อไฟฟ้าและเชื้อเพลิงตั้งแต่กันยายนปีที่ผ่านมาถึงเมษายนปีนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นนะครับได้มีการแบกรับต้นทุนนะครับแทนผู้ใช้ไฟกว่า แปดหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทครับคุณผู้ชมหรือคิดเป็นต้นทุนที่ต้องแบกรับคิดเป็นต่อหน่วยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าสี่ สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเลขที่เห็นกันชัดๆกันนะครับผมจะอธิบายให้ดูคุณผู้ชมครับสำหรับค่าไฟที่จะปรับขึ้นเมื่อเทียบกับค่าไฟปัจจุบันของผู้ใช้ไฟประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับกว่า สองหมื่นส องพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านรายด้วยกันครับบ้านที่ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย อันนี้การใช้ไฟเฉลี่ยแล้ว เจ็ดสิบสอง หน่วยต่อรายต่อเดือนนะครับ ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยคิดเป็นค่า เอฟ ที เดิมนะครับ ก็จะต้องเสียค่าไฟนะครับ ต่อหน่วยอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับ จ่ายค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ บาทด้วยกันครับ แต่ถ้าคิดเป็นค่า เอฟ ที แบบใหม่ก็เท่ากับ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย จะต้องมีการจ่ายค่าไฟเฉลี่ยแล้ว สามร้อยสิบสาม บาทด้วยกันครับส่วนบ้านไหนที่มีการใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยด้วยกัน อันนี้การใช้ไฟเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง หน่วยต่อรายต่อเดือนครับ เรามาคิดค่า เอฟ ที เดิมนะครับ ค่าไฟเดิมก็ตกหน่วยละ สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหน่วยครับ ต้องจ่ายภาระค่าไฟตอนนี้นะครับ เป็นยอดเดิมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด บาทด้วยกัน แต่ถ้าคิดเป็นค่า เอฟ ที ใหม่นะครับ จะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหน่วยนะครับ จะต้องจ่ายค่าไฟเฉลี่ยแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทด้วยกันครับ ซึ่งจะเห็นครับว่าการผันผวนของราคาที่ขยับขึ้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับคุณผู้ชม ส่วนคุณผู้ชมคนไหนครับที่มีความเห็นเพิ่มเติมหรือคำถามเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟของกิจการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับหรือค่าไฟประเภทอื่นนั้นสามารถไปตรวจสอบและสอบถามได้ที่หน้าเพจสำนักงานกกพ.ได้เลยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆได้ทาง PPTV HD36 และทุกช่องทางของระบบออนไลน์ครับเพราะที่นี่ พี พี ที วี เรื่องข่าวเรื่องใหญ่ครับ